The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เรามีนัดกันในหัวข้อเติมความรู้สึกดีกับตัวเองได้อย่างไรนะครับ หัวข้อนี้เป็นภาคต่อจากที่เราคุยกันเรื่องคุยกับคนคิดฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ได้คุยและได้เชื่อมถึงกระบวนการในการลดความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายของคนเราด้วยการเติมความเข้มแข็งภายในใจของเขาเนี่ย ก็มีสมาชิกส่งมาขอให้หยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับ เนื่องจากคำว่าความเข้มแข็งทางใจเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันสี่องค์ประกอบ คือรู้สึกดีกับตัวเอง จัดการชีวิตได้ มีสายสัมพันธ์เกื้อหนุน และมีจุดหมายในชีวิตนะครับ แต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีรายละเอียดของมัน ที่ผมเคยพูดภาพรวมไปแล้ว วันนี้จึง จะมาคุยเจาะลึกทีละองค์ประกอบให้ฟังกันนะครับ ก็เลยเริ่มต้นจากการเรียนรู้วิธีเติมความรู้สึกดีกับตัวเอง ซึ่งผมจะเปิดประเด็นตั้งแต่วัยเด็ก ที่เป็นรากฐานของความรู้สึกดีกับตัวเองไปจนถึงว่า ถ้าในวัยผู้ใหญ่คุณต้องการเติมความรู้สึกดีกับตัวเองเนี่ยมันมีอะไรที่เราทำได้บ้างนะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นจากแนวคิด เบื้องต้นก่อนเลยว่า เด็กคนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ย อะไรมันจะเป็นตัวสร้างความรู้สึกดีให้กับเขานะครับ ซึ่งศัพท์ภาษาอังกฤษทางจิตวิทยาก็จะมีคำว่า self esteem นะครับ สมัยที่ผมเรียนเป็นจิตแพทย์เนี่ย เวลาผ่านวอร์ดทางจิตเวชเด็กเราก็รู้ว่านี่เป็นแกนกลางของตัวตนของคนนะครับ แต่ว่าในกระบวนการที่จะสร้างเนี่ยเราเรียนแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรในวัยเด็ก ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างย่อๆนะครับ แต่กระบวนการสร้างตอนที่เด็ก เกิดผ่านขั้นตอนต่างๆแบบไม่ได้ราบรื่นเนี่ย จะแก้ไขยังไงนะครับ กับตอนโตแล้วถ้ามี self-esteem ต่ำจะทำยังไงเนี่ย ตัวนี้เป็นเรื่องที่แม้แต่ตอนจบเป็นจิตแพทย์มาใหม่ๆ ก็ยังทำได้ไม่ค่อยคล่องนะครับ ใช้เวลาฝึกปรือฝีมือพอสมควร กว่าจะเข้ามาถึงโจทย์ในแง่ของความเข้าใจในเรื่องนี้ได้นะครับ คุณลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่เกิดออกมา อะไรจะทำให้เขารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย สำรวจโลก จนเกิดความเชื่อมั่น และรู้สึกมีความภูมิใจ รู้สึกดีกับตัวเองบ้าง ผมจะแบ่งง่ายๆเป็น สี่ หัวข้อหลัก นะครับ คือประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ ที่มีฐานที่ดีเป็นเบื้องต้น เด็กที่พ่อแม่ให้ความรักความใส่ใจให้ความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัย ก็จะมีความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตเพียงพอกับการสำรวจโลก แล้วมีความกล้าพอที่จะทดลอง ขณะเดียวกันพ่อแม่ที่ใส่ใจดูแลลูก ก็จะช่วยลุ้นให้เด็กได้ผ่านขั้นตอนทางพัฒนาการ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งการ เดิน การวิ่งการปีนป่ายการใช้มือจับสิ่งของนะครับการฝึกทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีสายตาของพ่อแม่ที่มองด้วยความชื่นชม ซึ่งเป็นการแสดงการยอมรับ แล้วก็ลุ้นไปด้วยแสดงความสุขเวลาที่ลูกทำได้ ตัวนี้มันย้อนกลับมาถึงความรู้สึก ได้รับการยอมรับชื่นชมความรักแล้วมีความสำเร็จตามมาเป็นตัวถัดมานะครับคือมีฐานของความรัก จากนั้นก็มีการกระตุ้นมีประสบการณ์ความสำเร็จนะครับ จนกระทั่งเขาโตขึ้นโตขึ้นความรู้สึกดีภายในใจก็ค่อยๆเกิดเป็นแรงจูงใจที่จะพยายามทำโน่นทำนี่ แล้วก็มีการสะสมประสบการณ์ความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ อันนี้คือก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะครับ เด็กก็จะมีความอยากรู้อยากเห็นแล้วกระบวนการอยากรู้อยากเห็นนี้ก็จะได้ทดลองหาประสบการณ์ถ้าพ่อแม่เปิดพื้นที่ให้ดีพอ การอยากรู้อยากเห็นการสำรวจโลกก็เป็นส่วนหนึ่งของการรู้จักตัวเอง แล้วก็พ่อแม่ที่หมั่นสังเกตก็จะช่วย สังเกตได้ว่าลูกเราทำอะไรได้ดีลูกเราอาจจะไม่ถนัดอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งก็จะกลายเป็นฐานของการที่เขาจะมองเห็นเส้นทางชีวิตตอนที่เขาโต แต่ตัวเนี้ย มันจะมีจังหวะที่สะดุดได้หลายจังหวะนะครับ ซึ่งจังหวะที่สะดุดได้ แบบย่อๆสำหรับการคุยวันนี้นะครับเช่นพ่อแม่ไม่พร้อมมีเหตุให้ต้องแยกทางกัน พ่อแม่มีความเครียดกดดันช่วงนั้นเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ ในบ้านเกิดมีผู้ป่วยเรื้อรังปู่ย่าตายายมีปัญหามันก็ลดพลังงานความพร้อมของพ่อแม่ลงไปนะครับพ่อแม่บางคนก็มีปัญหาของตัวเองมาก เจ็บป่วยทางกายทางจิต มีปัญหาใช้สารเสพติดนะครับหรือมีความรุนแรงเพราะมีปมของตัวเอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นการเขย่าเส้นทางการเติบโตของลูกซึ่งกลายเป็นปมค้างใจขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าลองดูต่อนะครับนอกเหนือจากความสัมพันธ์ ความสำเร็จแล้วเนี่ยพอโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย เด็กจะเริ่มค้นหาความหมายนะครับเขาจะเริ่ม ตั้งข้อสงสัยในเรื่องของสิ่งที่มีคุณค่านะครับขณะเดียวกันเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ความดีงามสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความถูกต้องแล้วก็เมื่อเขาได้ทำสิ่งที่รู้ว่าดี เขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะชื่นชมตัวเองเป็น เขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะกล้าค้นหาออกนอกกรอบเดิมๆอันนี้เป็นพัฒนาการ โดยย่อๆแบบสั้น ก็คือมีทั้งความสัมพันธ์ ความสำเร็จ ความหมายและความดีครับ เวลาที่เราพูดถึงเด็กคนหนึ่งเติบโตมาแบบนี้ จุดที่สำคัญมากก็คือตอนที่เด็กเริ่มเข้าโรงเรียนนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ปัจจุบันและระบบการศึกษาก็ไปเชื่อว่าลูกจะประสบความสำเร็จถ้าเขาเรียนดี แล้วก็เริ่มมีความคาดหวัง เริ่มพยายามจะให้ลูกเรียนเก่ง สอบได้คะแนนดี ก็พยายามกดดันลูก ซึ่งก็เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการ เริ่มไม่ได้ยอมรับลูกอย่างที่เขาเป็นนะครับ แล้วที่สำคัญระบบการศึกษาถูกออกแบบมา ให้เด็กทุกคนมีมาตรฐานใกล้เคียงกัน มีแบบวัดมาตรฐานกลาง แล้วก็มาเทียบชั้นเด็กว่าคนนี้เด็กเก่ง คนนี้เด็กไม่เก่ง คนนี้เด็กฉลาด คนนี้เด็กไม่ค่อยฉลาดเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นถ้าพ่อแม่บ้าจี้ตามนะครับ ก็จะเอาตัวนี้เป็นที่ยึดติด ทั้งนั้นที่งานวิจัยมีเยอะแยะมากว่าความสำเร็จในชีวิตคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาการเรียนในโรงเรียนเป็นหลักนะครับ มีงานวิจัยเยอะมากว่าคุณสมบัติด้านอื่นสำคัญกว่าความสำเร็จ แต่พ่อแม่และโรงเรียนก็ยังวิ่งตาม กรอบเนื้อหาที่ต้องวัดผล ที่ต้องเน้นความสำเร็จตั้งแต่อยู่ในชั้นเรียนเล็กๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เด็กเริ่มรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์บางอย่างมากำหนดความมีคุณค่าของเขา เด็กที่เรียนได้ดีจึงมี ความโชคดีอย่างหนึ่ง บังเอิญเขาเข้าสู่ เกณฑ์ที่สังคมและระบบการศึกษาใช้กันนะครับ เด็กที่เรียนไม่ดีก็โชคไม่ดีครับ บังเอิญเขาอาจจะไม่ได้ถนัดในวิชาการในระบบที่โรงเรียนให้คุณค่า พ่อแม่ก็จะ ถ้าพ่อแม่ก็พยายามจะไปชดเชยตัวนี้ พยายามจะแก้ปัญหาตัวเนี้ย ก็จะกลายเป็นโจทย์ในวัยเด็ก และโจทย์ที่ยากกว่านั้นก็คือตอนที่ลูกเข้าสู่วัยรุ่น ตอนที่ลูกต้องการอิสรภาพ ต้องการการเติบโต ต้องการหาความเป็นตัวเองเนี่ย พ่อแม่จำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบความสัมพันธ์ให้เข้ากันกับการเติบโตของลูก ซึ่งหลายรายก็มี มามีโจทย์กันในช่วงของการเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ แต่บนเส้นทางตลอดเนี่ย ความภูมิใจ ความรู้สึกดี เกิดจากประสบการณ์ของการได้รับความรัก การยอมรับความชื่นชม เกิดจากประสบการณ์ของความรู้สึกสำเร็จ การได้ทำสิ่งที่มีความหมายและความดีนะครับ คราวนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่หลายวงครับ เวลาที่ผมยังเคยจัดกิจกรรมเรื่องความรู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย ทุกครั้งเวลาผมถามคนทั่วไป ไม่ว่าจะอยู่ในวงนาการไหนก็ตามว่า เดือนที่ผ่านมานี่มีช่วงไหนบ้าง ที่คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ภูมิใจในตัวเองนะครับ คำตอบออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะหลากหลายยังไงก็ตาม มันจัดกลุ่มได้สี่กลุ่ม โดยในวัยผู้ใหญ่เนี่ย กลุ่มที่สำคัญที่สุดที่โผล่มาบ่อยมาก กลุ่มที่หนึ่งก็คือความรู้สึกสำเร็จ เช่นมีงานยาก เราอดทนต่อสู้ เหนื่อยแต่สำเร็จ เราภูมิใจนะครับเรารู้สึกดีกับตัวเอง มีความสัมพันธ์ที่ดีกลับไปดูแลพ่อแม่มีเวลากับครอบครัวเรารู้สึกดีกับตัวเองลูกมีผลการเติบโต มีผลการเรียนที่ดีเรารู้สึกเราเป็นแม่ที่ดีเป็นพ่อที่ดีเรารู้สึกดีกับตัวเองสังเกตไหมครับมันปนปนกันระหว่างความสำเร็จกับความสัมพันธ์ และในสังคมไทยก็จะมีเรื่องของความรู้สึกได้เราได้ทำความดีได้ช่วยเหลือผู้อื่น เราได้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำสมาธิปฏิบัติกิจทางศาสนาตรงนี้มันเป็นเรื่องของความหมายของชีวิตและความดีงาม พวกนี้เป็นการเติมความรู้สึกที่ดีกับตัวเองขึ้นมานะครับ นอกจากปัจจัยเหล่านี้แล้วเลยยังมีหลายอย่างที่ทำได้ซึ่งมีคำถามส่งเข้ามาว่า ความรู้สึกดีเนี่ยมันเติมได้ตลอดชีวิตไหมนะครับโดยหลักแล้วมันเติมได้เพียงแต่ว่ารากฐานในวัยเด็กย่อมเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับสิ่งที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือแล้วถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วใน ตอนโตนั้นเราอยากจะเรียนรู้ที่จะ มีความรู้สึกดีกับตัวเองเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้มีวิชาการอะไรมีเทคนิควิธีการอะไรที่จะเติมความรู้สึกดี ให้กับตัวเองนะครับซึ่งผมได้เคยเรียบเรียงความรู้นี้ไว้อยู่ในสื่อการเรียนรู้ เติมเต็มความเข้มแข็งทางใจที่ใช้เงินของสสสมาผลิตเป็นสื่อ ละครสั้นสำหรับวัยรุ่น ซึ่งถ้าท่านสนใจก็ค้นดูได้จากเว็บไซต์ จิตดี ดอท คอม เจ ไอ ที ดี อี อี ดอท คอม นะครับ ในนั้นผมได้พูดถึงว่าหนึ่งในกระบวนการสร้างความรู้สึกดีกับตัวเองที่ทำได้ในวัยผู้ใหญ่ก็คือการปรับเปลี่ยนระบบความคิดครับ ซึ่งการปรับระบบความคิดนี้งานวิจัยที่เยอะที่สุดก็คือเรื่องของการฝึกมองโลกแง่ดีมองโลกแง่ดีกับคิดบวกไม่เหมือนกันนะครับเพราะมองโลกแง่ดีจะมีความสอดคล้องกับความเป็นจริงแต่มีมุมมองที่ ใช้อธิบายความสำเร็จและความล้มเหลว ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะเติมความรู้สึกดีผมจะลองขยายความดูนะครับ ในงานวิจัยว่าด้วยเรื่องของการมองโลกแง่ดีเนี่ยเวลาที่เราสำเร็จ เราจะรู้สึกชื่นชมตัวเองได้ และเราก็สามารถรับคำชมได้ เราเห็นได้ว่าเรามีคุณค่าเรามีความสามารถบางอย่าง ที่อยู่ภายในตัวเรานะครับ แล้วเวลาที่เราล้มเหลวเราก็สามารถที่จะแปลงความล้มเหลวเป็นบทเรียน เราไม่หลงตัวเองในระดับที่มองข้ามข้อผิดพลาดหรือความล้มเหลวไป เราสามารถรับคำวิจารณ์ได้ คนที่มีความภูมิใจในตัวเองมีความรู้สึกดีกับตัวเองเป็นพื้นต้นทุนที่ดี ก็จะสามารถรับฟังคำวิจารณ์และเรียนรู้เติบโตจากความล้มเหลวได้ดีนะครับ แต่ถ้าต้นทุนน้อยเราก็อาจจะต้องค่อยๆไล่ไต่ไปทีละขั้นทีละขั้น ฝึกมองโลกแง่ดีด้วยการ มองให้เห็นว่าปัญหาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา มันจะมีระยะเวลาของมัน ผ่านมาแล้วมันจะผ่านไป ตรงนี้ทำให้เรามีกำลังใจนะครับ มองทุกปัญหาที่วิ่งเข้ามากระทบในชีวิตของเรา เพราะมันอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการจัดการ แต่ปัญหามันก็มีเฉพาะด้านนั้น เราดูแลด้านอื่นของชีวิตให้ดี แล้วในจังหวะที่มันเกิดปัญหานี่แหละ เราอาจจะค้นพบความหมายและสิ่งสำคัญในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เช่นในเวลาที่เราตกงาน อาจจะเป็นจังหวะที่เราค้นหาความถนัดของตัวเอง ในเวลาที่เราอกหัก จะเป็นจังหวะที่เราค้นหาจุดที่เราควรปรับปรุงในสัมพันธภาพนะครับ และประการที่สามในการฝึกมองโลกแง่ดีก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ย เรามองเห็นว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเรามีบทเรียนเพื่อการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ หลักคิดชุดนี้นะครับ เป็นหลักคิดที่มีงานวิจัยพบว่าเมื่อเราฝึกเป็นประจำ มันจะมีผลกับอายุขัยเฉลี่ยของเรา มันจะมีผลกับความสุขในชีวิตนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ก็คือ มันจะมีผลทำให้เรามองตัวเองในแง่ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้คือหลักข้อที่หนึ่งที่จะชวนเลยคือ ถ้าคุณไม่สามารถทำอะไรได้ คุณเริ่มจากเปลี่ยนระบบความคิดของคุณ ให้มีความลื่นไหลและมองแง่ดีได้มากขึ้นนะครับ สองนะครับ เราจะสร้างความรู้สึกดีกับตัวเองได้ยังไง ถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ จำได้นะครับว่าความรู้สึกดีกับตัวเองเกิดขึ้นจากการที่เรามีประสบการณ์ความสำเร็จ ดังนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องค่อยๆสร้างประสบการณ์ความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากการรู้จักตัวเอง เกิดขึ้นจากการที่เรารู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไร มีจุดอ่อนอะไรนะครับ ซึ่งการค้นหาความถนัด จุดแข็ง แล้วก็ฝึกฝน ใช้มันให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ก็จะมีงานวิจัยพบว่ามันทำให้เรามีความพอใจในตัวเองมากขึ้น แล้วเมื่อเราแปลงสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเรา สิ่งที่เป็นความถนัดของเรา แปลงออกมาเป็นความสำเร็จเนี่ย ตรงนี้มันก็คือความรู้สึกดีกับตัวเองนะครับ ดังนั้นกระบวนการแรกคือมองโลกแง่ดีก็ต้องอาศัยการฝึก การปรับระบบความคิดของเรานะครับ ใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่เมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆ มันจะก็จะเป็นความเคยชินของวิธีคิดในชุดใหม่แบบมองโลกแง่ดี เช่นเดียวกันกับการเรียนรู้ตัวเอง แล้วก็พยายามใช้ความเป็นตัวเราสร้างความสำเร็จในแบบที่เป็นตัวเราให้เหมาะสม อันนี้ก็จะเป็นฐานที่สองที่มีความสำคัญนะครับ จากนั้นผมยังได้พูดถึงอีกหกรายการนะครับ ดังนี้ครับ หนึ่งก็คือเรียนรู้ที่จะ หลีกเลี่ยงการคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นในทางที่ทำให้เรารู้สึกด้อย และเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองนะครับตัวนี้มีงานวิจัยที่พบว่าโซเชียลมีเดียทำให้คนรู้สึกพอใจในตัวเองน้อยลงเพราะเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีนิสัยชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น ต้องพยายามลดเงื่อนไขที่ทำให้เราไปคิดเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นในทางที่ทำให้เรารู้สึกด้อยนะครับการเปรียบเทียบนี้เป็น วิธีคิดที่คนจำนวนมากเป็นอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับเราเปรียบเทียบโดยกลไกทางจิตเนี่ยเชื่อว่าเราเปรียบเทียบเพื่อให้เราไม่หลุดกลุ่มนะครับสมัยก่อนเราเปรียบเทียบกับชุมชนกลุ่มเล็กๆเฉพาะในชุมชนที่อยู่ในละแวก เป็นกลุ่มก้อนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้เราเปรียบเทียบกับคนทั่วโลกซึ่งทำให้เรามีความพอใจในตัวเองน้อยลงดังนั้นก็อย่าเสียเวลาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้วัด ตัวเองประเมินตัวเองในความสำเร็จ และสร้างความพอใจสร้างบทเรียนจากความเป็นตัวเรานะครับอันนี้คือข้อสามละ ข้อสี่ในกระบวนการที่จะสร้างเส้นทางชีวิตให้ดีเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะหาต้นแบบดีๆหาแบบอย่างเพื่อเรียนรู้จากเขานะครับซึ่งการที่เราหาแบบอย่างที่ดีเนี่ยจะเป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจครับ บางครั้งชีวิตเราอาจจะไม่มีพ่อแม่ที่พร้อมตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็ก แต่ถ้าเราโตแล้วแล้วเราอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังสามารถหาครูหาบุคคลที่จะช่วยเป็นแบบอย่างช่วยชี้แนะแนวทางให้เราเราก็สามารถที่จะเติบโตได้ผ่านการมี คนต้นแบบผ่านการมีกัลยาณมิตรนะครับอันนี้คือปัจจัยถัดมาแล้วนะครับถัดมาก็คือเรียนรู้วิธีการตั้งเป้าหมายและลงมือทำให้สำเร็จ ซึ่งการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับหลักการของการตั้งเป้าหมายที่ดีก็คือเราตั้งเป้าหมายที่มีความท้าทายกำลังดี คือยากหรือขยับไปอีกหนึ่งขั้น แต่ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปเพราะถ้ายากเกินไปบางทีเราท้อถ้าง่ายเกินไปบางทีเราเบื่อนะครับ เราอาจจะมีเป้าหมายในระยะยาวที่ไกลได้แต่ต้องโฟกัสกับเป้าหมายในขั้นถัดไปให้ดีเพราะพลังที่เราขยับในปัจจุบัน ในการลงมือทำจริง จึงจะมีผลทำให้เราขยับจริง ในขั้นนั้นนะครับถ้าเรายึดแต่เป้าหมายไกลๆ แล้วเราก็ดูตัวเองยืนอยู่ตรงนี้แม้เราจะเดินขยับไปหนึ่งขั้นแต่เรายังรู้สึกว่ามันไกลเหลือเกิน การมองแบบนี้ก็ทำให้เราท้อใจและความท้อนี้ก็ทำให้เรามีพลังในการ พยายามน้อยลง มันกลับกลายเป็นทำให้เราฝ่อครับดังนั้นถ้าคุณจะตั้งเป้าหมายชีวิตไม่ว่าจะใหญ่โตเพียงใดก็ตามขอให้มีศิลปะในการวางเป้าหมายในการเดินในขั้นถัดไปให้ชัดเพื่อเป็นแรงกระตุ้นเพื่อจะทำให้คุณสำเร็จทีละก้าวเล็กๆและก้าวเล็กๆนี้เมื่อสะสมมันก็จะเติมความเชื่อมั่นความรู้สึกดีอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ถัดมานะครับ ในคำแนะนำในหนังสือเล่มนั้นก็คือ เรียนรู้ที่จะดูแลร่างกายและจิตใจของตนเอง การเรียนรู้วิธีการดูแลร่างกายและจิตใจของตนเองนี้มันเหมือนเป็นการ สะสมต้นทุนในตัวเรา ให้มีความพร้อมกับการเดินทาง การต่อสู้กับโจทย์ต่างๆนะครับ ซึ่ง การดูแลนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนครับ เพราะว่าปัจจุบันสิ่งยั่วยุในการทำให้เราไม่ได้ดูแลร่างกายของเรา ไม่ได้ดูแลจิตใจของเรามีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เช่นมันมีขนมหวานยั่วใจ มันมีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง แม้ว่าราคาของมันขยับขึ้นจากการมีภาษีเพิ่มเติม แต่ของหวานและก็ของเสียกับสุขภาพมีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องนับว่าตอนนี้สารพิษทางการเกษตรในประเทศไทยยังเป็นเรื่องน่ากลัวมากๆและคุกคามสุขภาพของคน แม้แต่คนรักสุขภาพอย่างผม ถ้าจะตายเร็วผมก็เชื่อว่าตายเพราะสารพิษทางการเกษตรที่ตกค้างอยู่ในอาหารนะครับ ซึ่งนี้เป็นปัญหาเชิงนโยบายของประเทศเลยนะครับ จากนั้นเราทำอะไรได้อีกนะครับ เอ่อ ถ้าเราจะดูแลร่างกายของเราให้ดี เราก็ต้องระมัดระวังอย่างที่ผมบอกครับ เอ่อ ถ้าสามารถล้างผักเองได้ ทำอาหารกินเองได้ย่อมดีกว่า แต่ถ้าชีวิตมีทางเลือกน้อย ก็ต้องพยายาม หาวิธีทำให้ได้ดีที่สุดในเรื่องของการดูแลอาหารการกินนะครับ การออกกำลังกาย การจัดเวลานอนให้พอก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่อาหารใจนี่แหละครับ เป็นตัวที่จะทำให้เราเติบโต แล้วก็หลุดพ้นจากความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ สู่ไม่มีความภาคภูมิใจ ตัวนี้มันต้องเติมอยู่เรื่อยๆ อาหารใจก็มีหลายแหล่งครับ แต่โดยรวมๆก็คือ สิ่งที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจมนุษย์ และค้นหาจุดหมายของตัวเองได้ แล้วสามารถที่จะมีกำลังใจในการเดินหน้าไปสู่จุดหมายที่มีคุณค่า ตัวนี้คือการเตรียมเสบียงทั้งร่างกายและจิตใจให้ดีนะครับ แล้วก็ประการเกือบสุดท้ายในการที่จะเติมความรู้สึกดีให้กับตัวเราในตอนที่เราเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็คือ ต้องเรียนรู้ที่จะใส่ใจกับความสัมพันธ์ครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ในชีวิตคนเราคือแหล่งความสุข แหล่งการได้รับการยอมรับ แหล่งการได้รับความชื่นชม บางครั้งเราวิ่งไปตามความสำเร็จมาก ไม่ได้หันมาดูความสัมพันธ์ใกล้ตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกดีกับตัวเอง ถึงที่สุดในวันที่เรา เกษียณอายุ ในวันที่เราเริ่มเจ็บป่วย ในวันที่เราเริ่มมองชีวิต ในลักษณะที่ไม่ได้ติดกับความสำเร็จทางการเงินอย่างเดียวเนี่ย เราจะพบว่า ความสัมพันธ์กับที่ดีกับคนรอบตัวเนี่ย คือแหล่งความรู้สึกดีของตัวเรานะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องเรียนรู้การใส่ใจในความสัมพันธ์ และเรียนรู้ที่จะมีวิธีการชื่นชมคนรอบข้าง มีวิธีการที่จะปฏิบัติต่อกันในทางที่เกื้อกูลกันซึ่งตรงนี้จะย้อนกลับมาเติมเต็มความรู้สึกภายในของเรานะครับ เมื่อเราฝึกมองโลกแง่ดีฝึกสร้างความสำเร็จผ่านการรู้จักจุดแข็งความถนัดของตัวเอง เรียนรู้ที่จะไม่คิดเปรียบเทียบให้รู้สึกด้อย มีแบบอย่างที่ดีช่วยเป็นแนวทางเรียนรู้การตั้งเป้าหมายนะครับดูแลร่างกายและจิตใจและใส่ใจความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆสัก ถึงวัยหนึ่งเนี่ย เราจะเริ่มก้าวข้ามสิ่งพื้นฐานไปสู่การทำสิ่งที่เป็นความหมายและความดีงามภายในชีวิตและจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นการให้การ ให้ทานการปฏิบัติธรรมการช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นจิตอาสาสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนในการเติมเต็มความรู้สึกดีให้กับตัวเราซึ่งก็คือเป็นการก้าวจากความสำเร็จและความสัมพันธ์ไปสู่ความหมายและความดี สี่เรื่องนี้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือคำตอบว่าเราจะเติมความรู้สึกดีกับตัวเองได้อย่างไรเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ
The Family Buddy of Your Life.